สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาปลูกกล้วยหอมทอง กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า และมะพร้าวน้ำหอม บนคันสระรอบบ่อจิ๋วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปลูกกล้วยหอมทองกับกล้วยไข่ รวมกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ต้นนะครับ แต่รวมกัน 2 อย่างนี้ก็ 11 ต้นนะครับ ขอบคุณพันธุ์จากพี่โดมนะครับ พี่เขยเอาพันธุ์มาจากอำเภอช้างกลางนะครับ จันดีนะครับ อุตส่าห์ขุดมาให้นะครับ ก็คิดว่าบริเวณนี้น้ำก็จะท่วมไม่ถึง กล้วยหอมทองและกล้วยไข่ก็น่าจะอยู่รอดได้นะครับ ปกติบริเวณนี้ก็จะปลูกกล้วยน้ำว้ากันนะครับ ตรงนี้ก็ลองปลูกกล้วยหอมทองกันดูนะครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้ก็ 6 ต้นนะครับ ขุดเองจากสวนรอบนอก เอามาขยายที่นี่ 6 ต้นนะครับ กล้วยน้ำว้าที่นี่ น้ำท่วมก็ไม่ตายนะครับ ของพันธุ์ปากพนัง ต้นสูง เนื้อหวานไม่มีเมล็ดนะครับ กล้วยน้ำว้าตัวนี้ก็รักษาไว้ อันนี้ขุดได้แค่ 6 ต้น เดี๋ยวก็ปลูกเพิ่มเติมให้ตลอดแนวอีก อย่างที่ 3 ของวันนี้ กล้วยแล้วนะครับ ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม อันนี้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม 3 ต้น ลูกชายชอบ ลูกชายคนเล็กชอบ เลยก็ปลูกให้เขาหน่อย 3 ต้น อันนี้ก็พันธุ์มาจากพ่อตา และเดี๋ยวจะเอาของพันธุ์ของพี่ชาย ของพี่ชายก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม 3 ปี ของพันธุ์ชุมพร ก็จะเอามาลงเพิ่มเติม ตอนนี้ปอเทืองที่หว่านเอาไว้ ก็ประมาณ 14 วัน ก็เริ่มเขียว ปกคลุมคันสระ นี่น้ำในสระก็มีประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว วันนี้ตอนนี้ฝนก็แล้งมาประมาณ 5 วัน น้ำก็เริ่มลด ดินก็แข็งหน่อย แต่ว่าขุดลงไปก็ดินยังเหนียวอยู่นะครับ ดินยังเหนียวอยู่ มีความชุ่มชื้นอยู่ ก็ช่วงนี้ก็ปลูกอะไรได้ก็จะพยายามปลูกก่อน เพราะว่ามีโอกาสติดสูง เดี๋ยวช่วง ปลายปลายเดือนกันยาอะไรฝนก็น่าจะตกนะครับ ทางภาคใต้ก็ฝนตกช้าหน่อยนะครับ ก็ตกเรื่อยๆ ตุลาพฤศจิกาอาจจะท่วมตอนธันวาหรือมกรานะครับ ที่นี่ปกติทำคันรอบเก่านะครับ คันรอบเก่าที่เคยขุดไว้มันจะท่วม ก็ประมาณสักหน้าแข้ง เขาท่วมอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง พืชที่นำมาปลูกก็ต้องเลือกหน่อยนะครับ ส่วนมากก็รอบนอกผมก็ปลูกมะพร้าว อ้อย ไผ่ กล้วย ต้นตาลครับ ก็อัปเดตแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ